แรงใจไปบางคนไปบ่ได้ก็ส่งเงินมาซอย
รับแทนใช่ไหมคะ
ส่งเงินมาซอยเมื่อเขารวบรวมได้แล้วกันเออมา แบ่งกันจะสันแบ่งกัน
ศูนย์ศูนย์แปด บนสาม
เอาพอเด้อเอาพอให้มันไปได้ฮอดกรุงเทพนี่ก็พอแล้ว เออขากลับกูบอกเป็นยัง ขากลับก็ยังมีพอเหลืออยู่ มันเป็นยังตายแล้วที่ไปย่านยัง เงินในกระเป๋าก็ต้องเอามาช่วย นี่แหละเพราะว่าโบได้ประสานกันพวกหายก็โบได้ท่ายทะเบียนมามันมันยากเลย ซาแน่กยามันพี่น้องเฮาบุญบ้านเฮาคนนะ บุญบ้านเฮาบุญบ้านเฮาบุญเขาจี บุญเขาจีเดือนสาม นะ ถ้านั่งอยู่ซื่อเด็กเขาบ่เข้าเข้าปากเลย จับมือจับเข่าเขาใส่ปากแล้วมันจะกินได้อะ เออเพราะว่าขบวนรถ เสบียงของเขาก็มีอยู่ห้าคันครับ เพราะว่ามันสิซับกันอยู่ ไม่เคยกันนึงเก็บไว้หรอวะ ไม่เคย เอาไว้หรอไว้ เอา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  <laughs>
มองเอาหรอ แล้วไปร่วมที่ไซบัตร
นะครับ ครับ ครับผม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรความจริงก็คือ
เราจะสู้กับความเป็นจริงอยู่แล้วความจริงวันนี้
เชิญเลยเชิญเลย
ได้สกาเลโน
คนคนเราของเราทีหลัง